ค่ะสวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวแล้วก็รับบทเป็นใคร
ครับผมก็ผมครับสวัสดีครับมีนนิชคุณครับรับบทเป็นไอไอเรศครับ
สวัสดีครับผมปิงกิตนันนะครับรับบทเป็นเฉินไหนครับ
ช่วยบอกตัวละครเสน่ห์ของตัวละครที่ได้รับหน่อย
อะไรนะ
เสน่ห์ของตัวละครนะคะ
เสน่ห์ของตัวละครครับไอเรศจะเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ perfect มากๆในทุกอย่างเป็นคนที่เรียบร้อยจัดอะไรเป็นระเบียบครับผม
ส่วนไหนก็คือจะเป็นคนที่เหมือน สร้างแบบ สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นได้อะไรเงี้ยชอบแบบเป็นตัวแบบฮาๆตัวแบบทำตัวแปลกๆให้คนอื่นได้เห็นแล้วแบบทำให้เขาได้หัวเราะเราอะไรประมาณนี้
ช่วยฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ไป
ก็ฝากซีรีส์เรื่องอัยย์หลงไน๋เลยนะครับก็ นักแสดงและทีมงานทุกๆคนก็คือตั้งใจทำเรื่องนี้กันอย่างมากๆเลยนะครับก็ ฝากทุกๆคนช่วยติดตามด้วยนะครับดูทีวีกด
ครับ สามสามนะครับผมช่องสามครับห้าทุ่มอย่าลืมนะครับตอนแรกวันที่ยี่สิบหกกันยายนนี้นะครับ
ครับ แล้วเจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรแล้วก็รับบทเป็นใครค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ จอมท้าทรครับ รับบทเป็นนายครับ
คิดว่าเสน่ห์ของตัวละครที่ตัวเองได้รับบทอะคืออะไรเหรอคะ
เป็นความที่ผมจะดูแตกต่างจากกลุ่มของเพื่อนนะครับ เป็นตัวที่ตั้งใจเรียน พอที่เหลือก็เหมือนจะตั้งใจเรียนแต่ว่าผมอ่ะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนที่สุด เวลาทุกคนอยากให้ใครแบบอยากให้ช่วยติวอะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นผมที่เป็นคนหน้าที่นั้นที่ในการช่วยติวอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่ได้รับบทตัวละครเนี้ยค่ะมีอุปสรรคอะไรในการ รับตัวนี้บ้างคะ
อุปสรรคมันไม่ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีแค่ character ที่ผมไม่เคยสัมผัสมันเฉยๆอะไรเงี้ยครับ ก็ดูมันขัดแย้งกับตัวผมอะไรอย่างนี้ แต่ก็สนุกดีครับ พอได้ทำมันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ก็ด้วยความซีรีส์เรื่องนี้นะคะมันจะมีความคลั่งรักใช่ไหมคะอยากจะทราบว่าตัวเองอะค่ะมีความคลั่งรักระดับไหนอะคะเต็มสิบ
ร้อยเลย
แล้วแล้ว แล้วก็นอกจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะมียังมีผลงานอะไรให้ติดตามอีกบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีแค่เรื่องนี้อยู่ครับผม แต่ก็มีผลงานเก่าๆก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรแล้วก็รับบทเป็นใครนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อเกมนันทิพัฒน์นะครับผม ในเรื่องอัยย์หลงไน๋รับบทเป็นสองขวัญครับ
แล้วก็คิดว่าเสน่ห์ของตัวละครที่ตัวเองได้รับบทอะค่ะ คือคืออะไรอะ
สำหรับเสน่ห์ของสองขวัญใช่ไหมครับ อันนี้อยากจะอุบไว้แล้วก็ให้ทุกคนรอติดตามในซีรีส์มากกว่าครับ จะได้รู้ว่าสองขวัญเป็นยังไงแน่นอนครับ
ตอนที่เราได้เล่น ได้เล่นตัวละครเนี้ยค่ะมีอุปสรรคในการสวมบทบ
ตอนที่รู้ว่าได้เล่นเป็นสองขวัญก็คือตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเหมือน เราต้องทำการบ้านกับสองขวัญเยอะพอสมควรแล้วก็จะมีซีนอารมณ์ในหลายๆซีนที่เรารู้สึกว่ามันยากมากแต่เราก็ต้องพยายามทำจนได้ครับ
ค่ะแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มันจะมีความคลั่งรักอะค่ะเลยอยากจะทราบว่าให้คะแนนความคลั่งรักของตัวเองอะเท่าไหร่คะ
ยังไงนะครับ
แบบเต็มสิบคะแนนเนี้ยค่ะให้ให้ความคลั่งรักเต็มเท่าไหร่
สำหรับตัวตัวตัวเราหรือว่าตัวตัวตัวละครครับ
ตัวเราเอง
ตัวเราความคลั่งรัก ถ้าเกิดมีสิบก็น่าจะสักประมาณแปดเก้าครับ
แล้วก็นอกจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ยังมีผลงานอะไรให้ติดตามอีกบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นหลักๆก็คือซีรีส์เรื่องไอหลงไหนครับผมส่วนในอนาคตจะมีซีรีส์อะไรก็เดี๋ยวรอติดตามได้ครับใน ไอ จี เกม underscore นาทีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ